อันนี้ให้วันนี้ปีนี้ให้ครูอย่างเดียวแล้วกันนะครับ อันนี้สอนความรู้เบื้องต้นนะครับ นี่คือถังเคมีดับเพลิงนะครับ ที่มีติดไว้ในเขตเทศบาลทั้งเขตนะครับ จะมีอยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ถัง ที่อยู่ภายนอก อันนี้คือถังเคมีดับเพลิงข้างในจะบรรจุผงเคมี แล้วก็เติมลมเข้าไปเพื่อให้ใช้งานได้ ถังลูกนี้ใช้ได้เพียงครั้งเดียว ไม่ว่าจะฉีดไปทีเดียวหรือฉีดหมดถังคือใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะครับ จะไม่สามารถนำกลับมาใช้ได้อีก นอกจากเราจะไปเติม แล้วก็ถ้าเติมมาปุ๊บจะมีตัวล็อกให้เรียบร้อย นี่คือถังที่ไม่ได้ใช้งาน วิธีการสังเกตนะครับ จะมีเกจเกจวัด เกจตัวนี้จะบ่งบอกว่าถังตัวนี้สามารถใช้งานได้ไหม หรือว่าเสื่อมคุณภาพไปแล้ว เกจถ้าเกจจะมีสีเขียว แล้วก็ตรงรวมรอบสีแดง สีแดงนี่คือถ้าเกิดเกตกไปทางแดงฝั่งไหนก็ได้ คือใช้ไม่ได้นะครับ ต้องเป็นสีเขียวเท่านั้น ถึงจะใช้ได้ สังเกตง่ายๆครับ ยกมาเห็นปุ๊บมีชี้ตรงสีเขียว ใช้ได้แน่นอน วิธีใช้นะครับ เขาจะมีบอกอยู่ที่ถังแล้ว จะมีดึงปลดกดทราย แต่ลูกนี้ไม่ใช่ของ ไม่ใช่ของเทศบาลสั่งซื้อนะครับ อันนี้เป็นของที่เขาแถมมาให้ มันเลยไม่มีบอก ปกติจะมีอยู่ข้างหลัง แต่ทุกลูกจะผ่านมอกนะครับ จะมีมอกมาตรฐานความปลอดภัย หนึ่งลูก ถ้าเกิดไม่ได้ใช้งานเลย แขวนอยู่ในที่ร่ม ไม่โดนแดด ไม่โดนฝน อายุการใช้งานจะอยู่ได้ประมาณหกเดือนขึ้นไป หกเดือน ปีนึง ถ้าเก็บรักษาดีๆ อาจจะหลายปีก็ได้ มันอยู่ที่การดูแล ข้างในเป็นผงเคมีสีขาวนะครับ สีขาว สีเหลือง สีฟ้า สีชมพู แล้วแต่บริษัทจะใส่มา แต่ของเทศบาลส่วนมากจะเน้นเป็นสีขาวนะครับ เพราะเวลาฉีดจะได้รู้ว่ามันเป็นสีขาวเราเราจะไม่เข้าใกล้นะครับ อันนี้ถ้าเกิดสูดดมปริมาณปริมาณมาก หรือว่าเกิดการฉีดไปแล้วเราเกิดกินเข้าไป ตัวนี้ถ้ากินหรือสูดดมปริมาณน้อยจะไม่มีผลต่อร่างกายนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นปริมาณมากๆ จะมีผลต่อร่างกาย มันจะเป็นผงเคมี มันจะสามารถไปจับกับปอดได้ มันจะทำให้หายใจไม่ค่อยสะดวก ไม่แนะนำให้ฉีดแล้วเข้าไปดม วิธีฉีดนะครับ ให้ฉีดเหนือลมเท่านั้นนะครับ ฉีดใต้ลมไม่ได้ เพราะเป็นผงเคมี ฉีดใต้ลม ลมจะพัดเข้ามาหาเรา เราจะสำลัก ถังเคมีนะครับ มีทั้งหมดหลายแบบนะครับ แต่ที่นิยมใช้มากที่สุดคือแบบผงเคมีแห้ง จะสามารถดับไฟได้ จะมีเขียนไปเลย A B C D A ประเภทของแข็ง B ของเหลว
เด็กๆจำได้ไหมตั้งแต่คุณครูบอก
ที่โลหะติดไฟอะไรพวกนี้นะครับ
ที่จบแล้วนะคะเด็ก
สามารถใช้ได้ครอบคลุมถังเคมีนี่สามารถใช้ได้ครอบคลุมถ้าใช้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าส่วนมากจะเป็น ซี โอ ทู นะครับ ซี โอ ทู จะใช้ฉีด ซี โอ ทู นี่จะไม่มีอันตรายต่อร่างกายนะครับเพราะว่ามันจะตัดออกซิเจน ตัดองค์องค์ประกอบของไฟทำให้ไฟมันดับ แต่ตอนนี้ข้อเสียคือถ้าไปฉีดกับอุปกรณ์ไฟฟ้ามันจะทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้าพังนะครับเพราะว่ามันเป็นผงเคมีมันจะไปจับกับแผงวงจรและทำให้เกิดการเสื่อมและใช้งานไม่ได้ เวลาใช้เราใช้หมดแล้วใช่ไหมครับถ้าเกิดไฟยังไม่ดับให้นอนถังลง อย่างนี้นี่คือใช้ไปแล้วให้นอนถังลงถ้าเกิดไฟยังไม่ดับเพราะว่าเผื่อคนที่เขามาช่วยเขาไม่รู้ ถ้าเกิดมันนอนอยู่เขาจะรู้แล้วว่ามันหมดแล้วมันใช้ไม่ได้ถ้าเกิดเราไปตั้งไว้เขาไม่รู้เขาจะหยิบไปใช้โดยที่มันหมดแล้วมันก็ฉีดไม่ได้ วิธีคือใช้หมดแล้วให้นอน นอนไว้อย่างนี้เขาจะได้รู้ว่ามันหมดไปแล้วฝากฝากนะครับเบอร์ติดต่อนะครับถ้าเกิดมีเหตุเพลิงไหม้ให้โทรหนึ่งเก้าเก้านะครับ
ๆหนึ่งเก้าเก้าใช่ไหมคะ
เป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับมือถือก็โทรได้นะครับ แต่ว่ามันอาจจะติดของอำเภอเมืองมั่งติดวิเชียรมั่งแต่ถ้าเกิดติดปุ๊บเดี๋ยวเขาจะมีลิงก์หากันโดยเขามี ทางส่งกันทางวิทยุสื่อสารนะครับสามารถโทรได้หนึ่งเก้าเก้าเบอร์โทรมือถือนะครับไม่เสียตังค์ ถ้าเกิดโทรหนึ่งเก้าเก้าแล้วไม่มีใครรับให้โทรหนึ่งเก้าหนึ่งครับ เพราะว่ามันจะลิงก์ถึงกันหมดหนึ่งถ้าโทรหนึ่งเก้าหนึ่งก็จะติดตำรวจนะครับตำรวจก็จะส่งตำรวจออกไปตรวจสอบให้อีกทีหนึ่งเพื่อความว่องไวได้ทั้งสองเบอร์ครับหนึ่งเก้าเก้าหรือหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับ อพยพหนีไฟนะครับในการหนีไฟนะครับออกจากบ้านเรือนประชาชนนะครับวิธีหนีคือใช้เดินนะครับไม่วิ่งออกไปที่โล่งแจ้งให้ห่างจากจุดเกิดเหตุให้มากที่สุดนะครับและโทรแจ้งเจ้าหน้าที่หนึ่งเก้าหนึ่งหรือหนึ่งเก้าเก้าก็ได้ ได้ทั้งสองเบอร์นะครับ ถ้าลืมของไว้ในบ้าน ไม่กลับไม่แนะนำให้กลับเข้าไปเอานะครับให้บอกเจ้าหน้าที่เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะมีชุดของเขาที่สามารถเข้าไปเอาเข้าไปเอาของสำคัญออกมาให้ได้ ไม่แนะนำให้กลับเข้าไปในที่เดิมนะครับถ้าเกิดเกิดเกิดเหตุให้หนีออกให้ไกลหาที่ปลอดภัยอยู่และโทรแจ้งเจ้าหน้าที่เท่านั้นนะครับ ครับต่อไปจะเป็นการซ้อมอพยพหนีไฟนะครับ
จ้ะ ค่ะ ป้า
เห็นไหมคุณครูจะค่อยๆเดินออกมานะคะ ไม่วิ่งนะคะเด็กๆ เกิดเหตุอย่าวิ่งอย่าตกใจ
นะครับ อันนี้เป็นงานป้องกันของเทศบาลซับสมอทอดนะครับขั้นแรกครับได้รับแจ้งเหตุว่ามีเหตุเพลิงไหม้ครับในห้องเรียนนะครับ อยากสามสอบถามนะครับว่ามีเด็กนักเรียนติดค้างหรือครูติดค้างภายในอาคารไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะครับ เหตุเกิดตรงไหนพอจะบอกได้ไหมครับ
ในห้องศูนย์เด็กเล็กค่ะ
ศูนย์เด็กเล็กนะครับ โอเคงั้นทางเจ้าหน้าที่จะขอดำเนินการนะครับ ใช้น้ำในการดับไฟนะครับ
ค่ะ
เชิญครับ
เขามาแล้วค่ะ
แนะนำ เดินข้างหลังเลยครับ แล้วบอกจุดด้วยครับ
แล้ว นี่เห็นไหม
ข้างหลังนะครับ
เด็กๆ นักผจญเพลิงไปแล้วค่ะ เห็นไหมคะ
โอเคครับ ประมาณจุดห้องไหนครับผม ด้านหน้านะครับ โอเคครับเดี๋ยวคราวนี้เจ้าหน้าที่จัดการเองครับเชิญคุณครูไปตรวจสอบปริมาณเด็กนักเรียนนะครับ
ค่ะ
ห้องนี้ขวามือ โอเคนั่งเลย พร้อม เปิดน้ำเปิดน้ำเปิดน้ำ
เด็กๆเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ
เพิ่มแรงดันเพิ่มแรงดันเพิ่มแรงดัน ลดแรงดันลดแรงดันลดแรงดัน ไฟดับแล้วปิดน้ำปิดน้ำปิดน้ำ
อ่ะเด็กๆเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ โอ้
เก็บอุปกรณ์ โอเค พื้นที่เรียบร้อยนะครับเราจะให้คุณครูนะครับเป็นคนเข้าไปตรวจสอบนะครับพร้อมกับเจ้าหน้าที่นะครับว่ามีเอกสารสำคัญอะไรเสียหายมั่งนะครับ
จะเข้าไป
ขอคุณครูคนหนึ่งครับเข้ามาตรวจสอบครับว่ามีอะไรเสียหายมั่ง
เข้าไปตรวจสอบ อ่าคุณครูจะเข้าไปตรวจสอบเลยนะคะเด็ก
อ่าครับคุณครูครับกรุณาตรวจสอบครับว่ามีอะไรเสียหายมั่งนะครับ
คุณครูกำลังเข้าตรวจสอบนะคะ
โอเคนะครับ
เรียบร้อยค่ะ
เมื่อเรียบร้อยแล้วครับตรวจสอบเรียบร้อยทางเจ้าหน้าที่งานป้องกันขอ อนุญาตวสิบสี่นะครับกับที่ตั้งเพื่อววสามสิบห้านะครับเผื่อออกเขตครั้งต่อไปนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ